ประชาชนและคริสตศาสนิกชนรวมตัวกันบริเวณจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์เพื่อเฝ้ารอการประชุมลับคอนเคลฟในการเลือกตั้งพระสันตะปาปานะครับโดยวันนี้เวลา สิบนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นหรือ สิบห้านาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย จะมีพิธีมิสซาเพื่อ การเลือกตั้งพระสันตะปาปาในมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ ต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีคณะคาร์ดินัลจะไปรวมตัวกันภายในวังอัครสาวกและเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีคณะคาร์ดินัลจะเข้าสู่การเลือกตั้งพระสันตะปาปาครับโดยคณะคาร์ดินัลจะภาวนาที่โบสถ์น้อยปาลีนาและเข้าสู่โบสถ์น้อยซิสทีนเพื่อปฏิญาณตนและเริ่มการลงคะแนนเลือกตั้งพระสันตะปาปา สำหรับวันนี้จะมีการลงคะแนนเลือกตั้งพระสันตะปาปาองค์ใหม่เพียงรอบเดียวนะครับโดยควันจะลอยออกมาจากปล่องไฟของโบสถ์น้อยซิสทีนเวลา สิบเก้านาฬิกา และตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปการลงคะแนนจะทำวันละสี่รอบเช้าสองรอบบ่ายสองรอบนะครับโดยการปล่อยควันจะปล่อยวันละสองครั้งเวลา สิบสองนาฬิกาและ สิบเก้านาฬิกา สำหรับการปล่อยควันผลการเลือกตั้งตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ก็จะปล่อยเป็น วันละสองครั้งก็คือช่วง สิบสองนาฬิกาและ สิบเก้านาฬิกานะครับแต่ถ้าที่ประชุมสามารถเลือกพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่สำเร็จในการลงคะแนนครั้งแรกรอบเช้าหรือการลงคะแนนครั้งแรกรอบบ่ายควันสีขาวก็จะถูกปล่อยออกมาจากปล่องไฟของโบสถ์น้อยซิสทีนภายในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีหรือ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ตลอดห้วงของการประชุมคอนเคลฟคณะคาร์ดินัลก็จะถูกตัดขาดจากโลกภายนอกนะครับคือวันนี้พาไปสำรวจกิจวัตรประจำวันของคณะคาร์ดินัลครับ
การประชุมลับคอนเคลฟอาจกินเวลาหลายวัน เหล่าพระคาร์ดินัลต้องใช้ชีวิตอยู่ในที่ประชุมโดยไม่ยุ่งเกี่ยวกับโลกภายนอก กิจวัตรของพระคาร์ดินัลจะเริ่มต้นที่ซานตามาธาที่พักตลอดการประชุม หลังจากรับประทานอาหารเช้า พระคาร์ดินัลจะนั่งรถโดยสารไปยังโบสถ์น้อยซิสทีน ห่างออกไปไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตร เพื่อลงคะแนนเสียงคัดเลือกพระสันตะปาปาในรอบเช้า ภายใต้งานจิตรกรรมอันเลื่องชื่อของมิเคลันเจโล บัวนาโรตี จิตรกรเอกสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ เมื่อถึงเวลาลงคะแนน พระคาร์ดินัลจะสวมเครื่องแต่งกายประกอบพิธีกรรม ทั้งเสื้อคลุมสีแดงทับด้วยเสื้อคลุมสีขาวด้านนอก และสวมหมวกซุกเคตโต เมื่อกลับไปยังที่พัก พระคาร์ดินัลสามารถสวมเสื้อคลุมสีดำ หรือเสื้อคลุมคัสซ็อกแบบเรียบได้ หลังจากเผาบัตรลงคะแนนเสร็จแล้ว เหล่าพระคาร์ดินัลจะกลับไปยังซานตามาธาเพื่อรับประทานอาหารเที่ยง พักผ่อน และพูดคุยกัน จากนั้นก็จะกลับไปโบสถ์น้อยซิสทีนอีกครั้งเพื่อลงคะแนน พระคาร์ดินัลแต่ละภูมิภาคสามารถจับกลุ่มหารือเกี่ยวกับการเลือกตั้งประมุขแห่งพระศาสนจักรโรมันคาทอลิกได้ เมื่อการเลือกตั้งพระสันตะปาปาเสร็จสิ้นลง กิจวัตรดังกล่าวจะยุติ ควันสีขาวจะลอยขึ้นจากปล่องไฟของโบสถ์น้อยซิสทีน เสียงระฆังจากมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ดังกังวาน พระสันตะปาปาพระองค์ใหม่จะปรากฏพระองค์เพื่อทักทายสาธารณชน